สวัสดีครับ แล้วก็วันนี้เผอิญผมได้ผลิตภัณฑ์ใหม่มานะครับ ก็คือตัวนี้เลย นี่ KISS Den White Plus นะฮะ เป็นยาสีฟันที่ช่วยเรื่องของเกี่ยวกับทำให้ฟันเนี่ยขาวจากคราบต่างๆ คราบบุหรี่ คราบชา ฟันเหลือง ฟันขาวอะไรเนี่ยตัวนี้ช่วยได้ แต่ทีนี้เนี่ยวันนี้เราจะมา unbox กันนะครับ ก็กล่องเขาก็เป็นแบบนี้ บรรจุมาสวยงามนะครับ ขนาดบรรจุทั้งหมดน้ำหนักสุทธิแปดสิบ แปดสิบกรัมนะครับ ก็แพ็กเกจน่าแข็งแรงเลยล่ะนะครับ น้ำหนักเบาอยู่นะ นี่แล้วก็หลอดเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวแกะออกมาดูก่อน อ่า ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับพวกป้องกันฟันผุนะครับ กลิ่นปากเนี่ยอักเสบอะไรต่างๆ ร้อนในช่วยได้ด้วย เขาบอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดใช้แบบเท่าเม็ดถั่วเขียวนะ ใช้ได้ประมาณสามร้อยห้าสิบครั้ง แต่เราน่าจะใช้เกินเม็ดถั่วเขียวแหละ แล้วก็ก่อนใช้นะครับ มากล่องที่เราเพิ่งแกะมานะ มันจะเป็นอย่างนี้ เราต้องเปิดเกลียวข้างบนก่อน แล้วก็เขาจะมีฟอยล์ติดอยู่อย่างนี้นะครับ จะต้องแกะฟอยล์ออกก่อน ปั๊บ อ่า ถึงจะใช้งานได้นี่ แกะออกแล้วนะครับ แล้วก็ติดกลับเข้าไปเหมือนเดิม กลิ่นหอมอยู่นะ เหมือนมิ้นท์มิ้นท์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ KISS Den White Plus นะครับ